อ๋อคุณแม่คุณแม่เป็นแฟนเพลงขอบคุณมากนะคุณแม่ เรียกว่าตอนอยู่ในท้องคุณแม่ให้ฟังเพลง Room Thirty-Nine ด้วย
ไม่ค่ะ คุณแม่ฟังเอ่อปามี่ค่ะ
ฟังสิฟังแหมคุณแม่ก็ฟัง ไม่งั้นคุณลูกก็ไม่มานั่งยืนดูคอนเสิร์ต
แต่ดูเป็นเด็กอารมณ์ดีนะคะ
น่ารักมากน่ารักมากอะไรนะคะเอาเปล่าเอาตะกี้เห็นพูดอะไร
อ่า
ไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมพี่ขอโทษ
ใครมาพูดกับพี่คะไม่มี
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ตรงนี้เป็นนักเรียนอยู่ชั้นอะไรครับมอะไรครับ
ลง หมอสามโรงเรียนอะไรคะ
มสอง
อันนี้เป็นโรงเรียนหญิงล้วนปะครับ
ไม่ใช่
อ๋อเหรออ๋อนึกว่าโรงเรียนหญิงล้วนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
สรุปใช่ไม่ใช่
เออน่าจะใช่นะ
สรุปใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะพี่ทอง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเอ้ย
หนูไม่ได้เป็น
พี่ทอมพี่ทอม
พี่ทอง
พี่ทอมน้องเขามี
พี่ทองอ๋อเอาดอกไม้ให้
นี่ไงกูว่าใช่แล้วเรียกกูแม่เนี่ยกูว่าใช่แล้วคุณแม่
มีดอกไม้ให้
คุณแม่ขา
มีปิดปากโอเค
เนื่องในวันแม่นี้ขอมอบดอกมะลิให้พี่ทองค่ะ
อันนี้คือเพิ่งมีงานวันแม่วันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
ออกมาออกมาลูกออกมาจะติดจะอะไรต้องมา
ได้ได้เรายินดีรับ
อ่ะออกมากอดแม่หน่อยลูกมา
ติดถึงตัวค่ะ
ออกมากอดแม่หน่อยมาออกออกหลบหลบให้เพื่อนหน่อยลูกหลบให้เพื่อนหน่อยอ่ะ
มาค่ะลูกสาวค่ะ มาค่ะ
อ่า โอ้ยตายแล้ว
มาค่ะ
โอ้โหน่าสงสารลูก
รูนี้ลูกรูนี้เออ
อ่าดูรูนี้โอ้โห
ปึ๊บระวัง
โอ้ย
ระวัง
นะ
ระวัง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 
น้องมิ้มระวังค่ะน้องมิ้ม
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับแม่กอดแม่หน่อย
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
มานี่มานี่
เอาเอา
ใช่แล้วล่ะ
เอากอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยเออ
ใช่แล้ว
โอเค
ลูกสาวลูกสาว ขอบคุณค่ะโอ้
ค่ะ
ไหว้ยังไม่ต้องย่อนะลูกยังไม่ต้องย่อเวลาไหว้อย่าเพิ่งย่อเดี๋ยวรอโตอีกนิดค่อยย่อ
ค่อยๆเนาะค่อยๆเนาะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันแต่ขอ
อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยวจบโชว์ เดี๋ยวจบโชว์
เดี๋ยวพอจบเดี๋ยวพอจบมัธยมก็ไว้ผมยาวได้แล้วเนาะ
น่ารักมาก ไม่ใช่ แล้วรอผ่านรอดอไปก่อน
อะไร
เอาเรียนรอดอมปลายเรียนรอดอเสร็จแล้วก็
โอ้น้องชอบเลยเราเรียนรอดอเนี่ย
อ๋อต้องเรียนต่อ
ทำไมอ่ะ
อืม
ไปดูครูฝึกหรืออะไร อ่ะเพลงต่อไปนะฮะ เป็นเพลงที่เศร้ามากเลยแต่ไม่อยากให้ทุกคนทราบนะเป็นเพลงนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคน.